พาคุณผู้ชมมาชมดอกชวนชม ลักษณะของไม้ต้นนี้ก็คือแบบมีทรวดทรงองค์เอวคล้ายๆกับผู้หญิงเลยท่านผู้ชมครับ เอ่อดูดูรูปทรงองค์เอวโอ้โห อ่อนช้อยสวยงามมากเลยท่านผู้ชมเอ่อไม่ว่าจะเป็น ก้านเอ่อไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดอกโอ้โหสีสันสวยงามมากเลยก็คือแบบเอ่อปลิงพอได้น้ำฝนเมื่อคืนท่านผู้ชมครับน้ำฝนเมื่อคืนฝนตกมาคือได้น้ำฝนมาหน่อยนึงเข้าบาน สะพรั่งสวยงามมากเลยโอ้โหเป็นดูแล้ว มีความสุขและสดชื่นมากเลยเห็นดอกดอกไม้ที่เราปลูกที่สวนนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อเสียดายเนาะคือแบบอืมด้านหลังก็ด้านหลังก็สวยนะครับท่านผู้ชมเอ่ออ้อมไปด้านหลังไม่ได้นะเดินเดินอยู่ไกลมากเลยนะครับ เอ่อก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านเห็นแล้วก็มีความสุขสดชื่นขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุขและสดชื่นเหมือนกับดอกไม้เอ่อช่วงหน้าฝนชวนชมสีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ